สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสัมภาษณ์งานนะครับ คือการใช้คำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาผู้สมัครงานนะครับทำไมผมถึงมุ่งประเด็นมาที่การใช้คำถามนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะบ่อยครั้งนะครับที่พบว่าองค์กรได้ตัดสินใจจ้างงานผู้สมัครงานเพราะประเมินจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน เราจะพบว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะมีคนที่เราจ้างเข้ามาปั๊บอ้าวไม่ผ่านทดลองงานต่อให้ผ่านทดลองงานก็ปรับตัวไม่ได้ย้ายงานลาออก เพราะว่าได้ที่ที่คิดว่าเหมาะกับเขามากกว่า ซึ่งจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถหาได้และค้นพบได้ตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์งาน เราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เบื้องต้นเลยว่าคนนี้คนนี้ที่เราจ้างงานเนี่ยเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน น่าแปลกใจนะครับที่บางครั้งจะพบว่าตัวผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าข้อมูลอะไรจำเป็นต่อการประเมินพิจารณาจ้างผู้สมัครงาน ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดบอดที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดสำหรับผมนะฮะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในการสัมภาษณ์งาน คนสัมภาษณ์ยังไม่รู้เลยว่าควรจะดูตรงไหนค้นหาข้อมูลจากตรงไหนในการสัมภาษณ์เพื่อจะสรุปให้ได้ว่าคนคนนี้เหมาะไม่เหมาะอย่างไร หากผู้สัมภาษณ์นะครับไม่รู้ว่าข้อมูลอะไรสำคัญก็จะรับเอาทุกอย่างมาพิจารณา ซึ่งจะทำให้การพิจารณาผู้สมัครงานคนนั้น ก็พลาดแน่นอนนะครับ ชัวร์เลยใช่เลยนะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่อะไรสำคัญไม่สำคัญ ก็จะรับเอาทุกอย่างมาพิจารณามาเลือกมาประเมิน การปล่อยให้ผู้สมัครได้สื่อสารเฉพาะข้อมูลที่เขาเตรียมมานำเสนอและองค์กรจะประเมินจากข้อมูลเท่านั้นจริงหรือ หลักการนะฮะไม่จริงใช่ไหมไม่จริงไม่จริงไม่จริง แต่ในความเป็นจริงก็คือแค่นั้นจริง ๆ เลย ผู้สมัครเขานำเสนออะไรมาปั๊บถามตอบปั๊บตอบถามตอบปั๊บประมาณชั่วโมงนึงส่วนใหญ่ไม่เกินนะฮะก็ตัดสินใจแล้วจะจ้างไม่จ้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่มันลึกมันมากกว่านั้นที่เราสามารถค้นหาได้และเราสามารถประเมินได้ว่า การจ้างงานครั้งนี้คุ้มหรือไม่คุ้มเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ในการสัมภาษณ์นะครับจะต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้การประเมินก่อนการตัดสินใจจ้างงานผู้สมัครงานได้อย่างถูกต้อง เราไม่ควรปล่อยช่วงเวลาทองในการสัมภาษณ์งานเนี่ยหลุดไป เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ อันนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่มัน มันเป็นช่วงเวลาทองจริงๆนะครับ การที่เราได้เจอผู้สมัครงานตัวต่อตัว หรืออาจจะเป็นออนไลน์ก็แล้วแต่ ได้เห็นสีหน้า แววตา ท่าทาง การตอบสนอง ลักษณะบุคลิก character ยิ่งได้เจอตัวต่อตัวนะครับ ยิ่งดีมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราต้องเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญให้ได้นะครับ เพื่อจะเราได้สามารถประเมิน ในภายหลังได้ว่าตกลงจะจ้างหรือไม่จ้างอย่างไรดี ซึ่งข้อมูลในใบสมัครที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับ จะเป็นร่องรอยสำคัญที่ใช้ในการค้นหาตัวตนของผู้สมัครได้ เท่าที่ประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะครับ ผมพบว่ามันน้อยครั้งนะฮะ น้อยครั้งที่ผู้สัมภาษณ์ จะพยายามค้นหาตัวตนที่เป็นบุคลิก character ความเป็นตัวเขาอย่างแท้จริงเนี่ย น้อยมากนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะสนแค่ ผ่านงานอะไรมาบ้าง ตรงไหม อยากทำงานนานเปล่า อะไรประมาณนี้ ก็จะไม่ค่อยถามอะไรที่มันเป็นแบบ เป็น personal character อะไรเงี้ย ไม่ค่อยถาม ในการสัมภาษณ์มีเวลาจำกัด ดังนั้นคำถามที่จะใช้ควรเป็นคำถามที่ทำให้เข้าถึงข้อมูลที่จะใช้ประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งงาน ใช่ครับ คำถามเป็นสิ่งสำคัญ ถามว่าก็ต้องถามในสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วย เป็นคำถามที่สร้างผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจให้เราได้ข้อมูลที่สำคัญกลับมา ผู้สัมภาษณ์มีสิทธิ์ที่จะถาม หากคำถามนั้นมีไว้เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นต่อการพิจารณาผู้สมัครงาน ไม่ต้องกลัวนะครับ ในการถาม แต่ถามให้ดี <laughs> ถามให้ถูกกาลเทศะ ถามให้แบบ ผู้ถูกสัมภาษณ์เขาไม่รู้ตัวว่าเขากำลังโดนดึงข้อมูลสำคัญ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะถามนะครับ ถ้าถามไม่เป็นก็ต้องฝึก แค่นั้นเองนะ ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่ามันต้องถาม ผู้สัมภาษณ์ควรเข้าใจจุดประสงค์ของคำถาม เพื่อจะสามารถถามได้อย่างมีประสิทธิภาพและให้เกียรติอย่างเหมาะสมต่อผู้ถูกสัมภาษณ์ นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้นะฮะ คือถามอะไรก็ถามได้ แต่ถามให้มันได้ประโยชน์กลับมา แล้วก็ให้เกียรติต่อผู้ถูกสัมภาษณ์ และให้ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้ปล่อยข้อมูลที่สำคัญออกมาให้เรา เพราะเขายินดีที่จะบอกให้เรารู้ อย่าปล่อยให้การสัมภาษณ์เนี่ย บรรยากาศมันเสียไปเพราะถามคำถามที่มันไม่ควรถามแล้วสร้างความ ไม่พอใจให้กับผู้ถูกสัมภาษณ์จนรู้สึกว่าเขาไม่คิดว่าบริษัทนี้เหมาะสมกับเขาแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ผมอยู่ในสถานการณ์หลายครั้งที่ ผู้สัมภาษณ์ถาม <laughs> ในสิ่งที่ไม่ควรถามนะฮะ แต่สุดท้ายสุดเนี่ยก็ สร้าง รอยร้าวในการสัมภาษณ์ขึ้นมาจนทำให้รู้สึกว่า ผู้ถูกสัมภาษณ์เขารู้สึกว่าไม่เหมาะที่นี่เขาไม่ใช่ละนะครับ การชี้แจงว่าจะมีคำถามที่ดูรุกล้ำตัวตนของผู้ถูกสัมภาษณ์ก่อนที่จะเริ่มจะทำให้ลดความตื่นเต้นของผู้ถูกสัมภาษณ์ได้ นะครับ จะถามอะไรมันก็ต้อง intro นิดนึงนะฮะ <laughs> เกริ่นเบื้องต้นว่ามันจะมีคำถามที่อยากจะเข้าถึงข้อเท็จจริงความจริงบางอย่างที่เป็นตัวเขาเพื่อจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เขาก็จะได้รู้ว่าเขากำลังถูก ทดสอบหรือถูก ขุด <laughs> ให้นำเสนอตัวตนที่แท้จริงของเขาให้พิจารณา นะครับ อย่างน้อยมันก็จะลดความขัดแย้งในระหว่างการสัมภาษณ์ได้ ในมุมหนึ่งนะครับ การสัมภาษณ์งานมีความใกล้เคียงกับการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริง ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลที่สำคัญที่ซ่อน เพียงแต่ว่าในการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของผู้ถูกสอบสวน แต่ในการสัมภาษณ์เราสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งต้องใช้เทคนิคขั้นสูงมากกว่าในการถามเพื่อจะทำให้ ผู้ ถูกสัมภาษณ์เขายอมปล่อยข้อมูลสำคัญที่เป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจประเมินได้ว่าควรจะจ้างไม่จ้าง เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ใช้จะต้องเป็นเทคนิคที่ แนบเนียนนะฮะต้องพูดอย่างนี้แนบเนียน และทำให้ผู้สัมภาษณ์เข้าถึงข้อเท็จจริงเหล่านั้นได้ การประเมินผู้สมัครโดยไม่มีข้อมูลสำคัญเป็นการกระทำที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เป็นการกระทำของคนตาบอดคลำทาง นะครับ อย่างที่บอกครับการสัมภาษณ์โดยไม่มีการถามคำถามที่สำคัญที่ทำให้ถึงข้อมูลที่เราอยากรู้ และสุดท้ายสุดปล่อยผ่านไปแล้วมาประเมินในภายหลังว่าจะจ้างหรือไม่จ้าง เหมือนคนตาบอดนะฮะเป็นการกระทำเหมือนคนตาบอด คลำทาง นะครับคลำถูกไม่ถูกก็ไม่รู้แต่ก็ยังดีที่ สัมภาษณ์ แล้วก็ประเมินบนพื้นฐานข้อมูลแค่นั้นแต่ถามว่ามันก็คือตาบอดคลำทางครับมันจะถูกได้ยากมาก โอกาสที่มันจะแบบฟลุกเหมือนซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันก็จะ ต้องลุ้นเอาอะไรเงี้ย ถามว่าองค์กรจะใช้วิธีลุ้นเอาแบบนี้แล้วครับว่าจ้างคนถูกไม่ถูกอันนั้นก็แล้วแต่ จริงอยู่ที่การตั้งคำถามใครๆก็ทำได้แต่สำหรับการตั้งคำถามเพื่อการสัมภาษณ์งานเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการฝึกฝนไม่ใช่อยากทำก็ทำได้ อย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้สักครู่นะฮะคือการสัมภาษณ์ก็คล้ายๆกับการสอบสวนเพียงแต่ว่าในการสัมภาษณ์เราสนใจความรู้สึกของผู้ถูกสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ใช้เทคนิคที่ใช้บรรยากาศที่เราสร้างขึ้นเพื่อถามคำถาม เป็นสิ่งที่ต้อง วางไว้อย่างเหมาะสม และเป็นระบบ เพื่อจะทำให้สุดท้ายที่สุดผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ย นำเสนอข้อมูลสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจจ้างงานมาให้เราได้ใช้ได้คิดได้ประเมิน การใช้คำถามที่เหมาะสมจะทำให้เราสามารถเห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของผู้สมัคร ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการประเมินผลการสัมภาษณ์ นะครับ อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับคำถามที่เหมาะสมนะฮะ คำถามอะถามได้ครับ แต่เหมาะไหม ใช้ ในจังหวะเวลาที่ใช่ไหม ถามแล้วเขาพร้อมจะเปิดข้อมูลตรงนั้นให้เราไหมนะครับ เนี่ยมันเป็นรายละเอียดของคำถาม สิ่งที่อยู่ในประวัติของผู้สมัครงานเป็นเหมือนแผนที่ชีวิต ที่แสดงถึงวิธีคิดวิธีตัดสินใจการรับมือกับปัญหาหลักการหรือจริยธรรมที่ยึดถือ ซึ่งถ้าเราเติมคำถามเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง คำถามที่ถูกวางไว้อย่างดีถูกคิดไว้อย่างเหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้เด่นชัดขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาจนเราสามารถคิดได้เลยว่า ควรจ้างไม่จ้างเหมาะไม่เหมาะ ใช่หรือไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถาม มันจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากในการสัมภาษณ์ นะครับหลายครั้งที่เราจะพบว่าในการสัมภาษณ์เนี่ยผู้สัมภาษณ์ถามน้อยไปหน่อย ถามท้ายๆอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆผมคิดว่า มันก็ไม่ผิดนะฮะมันก็ไม่ผิดถ้าจะถามตอนท้ายเท่านั้นเพียงแต่ว่า มันก็ต้องประเมินแล้วว่าจะใช้ในจังหวะไหนเวลาไหน ผมเชื่อนะครับส่วนใหญ่นะครับในการสัมภาษณ์เนี่ยตัวผู้ ถูกสัมภาษณ์เนี่ย มักจะไม่ปล่อย ข้อมูลที่สำคัญหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเขาออกมาหมด มันต้องใช้คำถามเป็นหลักในการดึงหรือเข้าถึง ซึ่งข้อเท็จจริงเหล่านั้น ใช้คำถามให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อเข้าถึงข้อมูลและอย่าใช้มันเพื่อสร้างบรรยากาศแย่ๆในการสัมภาษณ์งาน คืออย่าไปคิดเป็น เจ้าคนนายคนนะครับกดขี่ข่มเหงฉันมาสัมภาษณ์ฉันก็จะถามอะไรก็ได้แกจะรู้สึกยังไงก็ได้เรื่องของแกแต่ฉัน จะถามแบบเนี้ย นะครับมันก็ให้เกียรติกันนิดนึงนะฮะบางทีมันต้องให้เกียรติกันนิดนึงเขา มาของานขอทำงานก็จริงแต่ ภาพลักษณ์องค์กรมันก็ฟ้องผ่านผู้สัมภาษณ์งานเหมือนกัน นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับหาก คลิปนี้แบ่งปันก็รบกวน กด Subscribe กดแชร์ต่อให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ